สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลเต็ง betsand ครับ โปรแกรมฟุตบอลวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายนเวลาตี 3ตรงครับ ในรายการลาลีก้าสเปน 2 ครับ เป็นการเจอกันของทีมอันดับที่ 3 เรอัล บายาโดลิดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับที่ 1 อย่างเลกาเนส สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ @betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ www.betsand.com ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โดยสถิติการเจอกัน 5 นัดหลังของทั้งคู่เป็นทางด้านเจ้าบ้านเรอัล บายาโดลิดที่ทำได้ดีกว่าหลังเก็บชัยมาได้ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 สถิติ 5 เกมหลังของทางด้านเจ้าบ้านเรอัล บายาโดลิดผลงานถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว หลังพวกเขาเก็บชัยไปได้ถึง 4 นัด และบุกพ่ายนอกบ้านไปแค่นัดเดียว ส่วนสถิติในบ้านก็ถือว่าทำได้ดีไม่แพ้กันชนะรวดมาแล้ว 5 เกมติด เกมนี้ด้วยการนำทัพของเปาโร เปโซลาโนจะพาเรอัล บายาโดลิดมาในแผน 4-4-2 โดยจะมีจอร์ดี้ โรเปสรับหน้าที่เฝ้าเสาเดวิด ตอเรส และฟาเบียง โบโยโม ยืนเป็นคู่เซนเตอร์แตนโกจูริตบัญชาเกมแดนกลางกับรามอน คิเมเนส ส่วนคู่กองหน้าจะเป็นทางด้านมามาโด ซิลลา และวิกเตอร์ เมเซเก้ส่วนสถิติ 5 เกมหลังของทีมเยือนอย่างเลฟอร์มโดยรวมถือว่าทำได้ดีและยังคงเส้นคงวาหลังพวกเขาเก็บชัยมาได้ติดต่อกัน 6 เกมติดแล้ว ส่วนเกมนอกบ้านก็ถือว่าทำผลงานได้ดีไม่แพ้กันหลังเก็บชัยมาได้ 4 และแพ้ไป 1 นัด โดยการนำทีมของบอจา จิมิเนสจะพาเลกาเนสมาในแผน 5-3-2 โดยจะมีดิเอโก้ คอนรับหน้าที่เฝ้าเสาเซอร์คิโอกอนซาเรสคุมเกมแดนหลังเซดูบา ซีเซประสานงานที่แดนกลางกับอิเกอันดาบาเรนาส่วนทีเด็ดในแดนหน้าจะเป็นทางด้านมิเกล เดฟาฟวนเต้กับดานิเอล ราบาอันโตลินเกมนี้เปิดเรทราคามาที่เรอัล บายาโดลิดต่อเลกาเนสอยู่ที่ครึ่งลูก เกมนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งสองทีมต่างมีฟอร์มการเล่นที่ดีกันทั้งคู่ โดยทางด้านเจ้าถิ่นเองก็มีสถิติในบ้านที่แข็งแกร่ง ส่วนทีมเลกาเนสเองก็มีฟอร์มทีมเยือนที่ไม่ธรรมดา เกมนี้ทั้งคู่ต่างต้องระวังคู่แข่ง จึงน่าจะเล่นฟอร์มแบบ play safe ไม่น่าจะกล้าใส่กันยับแน่ เพราะหากทีมไหนแพ้อาจจะมีผลต่อตารางคะแนนได้ เกมนี้จึงคาดว่าไม่น่าจะเปิดเกมแลกกัน โอกาสจบเสมอสูง เกมนี้แนะวางทีมรองอย่างเลกาเนสเล่น play safe ยังไงก็ไม่แพ้ครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ